สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ หลังจากที่เมื่อกี้ไลฟ์สด มานำทางพี่น้องครับพี่น้องครับ คอยตอบรับอย่างดีนะครับขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็คอยเป็นเพื่อนร่วมเดินทาง นะครับ จากบ้านไผ่ มาโกสุมพิสัยนะครับบ้านแพงนะครับ วันนี้ก็เดินทาง 450 กิโลนะครับ จาก อำเภอเมืองสุพรรณบุรีวัดป่าเลไล นะครับ ค่อนข้างไกลนะครับประมาณ8ชั่วโมง ประมาณ ของผมประมาณ7ชั่วโมงนะครับมาฮอด ตั้งแต่6โมงเช้า 7 8 9 10 11 12 13 4 8ชั่วโมง ของผม8ชั่วโมงเกือบ9ครับตอนนี้ บ่าย 2:51 นาที ผมเพิ่งมาฮอดปากทาง บ้านแพง ตำบลแพงอำเภอโกสุมจังหวัดมหาสารคามบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ450กิโลค่อนข้างไกลพี่น้องมื้อนี้ ขี่รถซ่าๆมาบ่ฟ้าวนะครับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดมื้อนี้วันหยุดเพิ่มพี่น้องครับ แล้วก็พรุ่งนี้มีงานอยู่ที่ ตลาดนัดคลองถมอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับ เหตุการณ์วันนี้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย นะครับวันนี้รถ จอ LED บ่ ถ้าจำบ่ผิดนะครับถ้า บ่แม่นก็พี่น้องก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ของแล้วก็รถอะไรอะรถเป็นอุบัติเหตุ ชนกับรถกระบะสีขาวแล้วก็รถเบนซ์นะครับ ถ้าเมืองบ่ผิด นะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยหลายๆครับประมาณนี้นะฮะ คนน่าจะบ่เป็นหยังดอกพี่น้องครับเพราะว่ารถจอ LED เฮาก็แค่มองข้างๆมันถลอกนิดนึงกับข้างหน้า นะครับแต่ว่ารถ อะไรนะรถสีขาวอ่ะรถกระบะมูลเอเล่ครับ แล้วก็รถเบนซ์ก็ถลอกด้านข้างนิดนึงนะครับ ในที่สุดผมก็เดินทางมาฮอดแล้วพี่น้องครับ450โล 6:30 ตอนนี้ บ่าย 2:53 8ชั่วโมง เต็มๆนะครับ อันนี้คือขับรถยาว ขับรถสาวเดียวพี่น้องขับรถยาวเลย นะครับแล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะครับกทมทัวร์รอบนี้ขอบคุณ คุณแม่บุตรดีนะครับคุณพ่อยังผู้ซื้อจำซื้อเราบ่ได้เราเอาหมักยมมาฝาก คุณแม่บุตรดีนะครับเอาของฝากมาเยอะเลยนะครับจากบ้านค่ายระยอง พอเราไปเล่นอยู่ตลาด เช็คอิน นิคมพัฒนาระยองนะครับ คุณแม่ก็เอาของมาฝาก แล้วก็คุณแม่อำพรพันธ์แล้วก็คุณพ่อนะครับพร้อมคุณพ่อ อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเฮามาเล่นเมื่อวานนี้อยู่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็ขี่รถมาให้กำลังใจกับทีมงานเรานะครับ ของฝากนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับบ้านแพงเขาก็มีไฟแดงแล้วพี่น้องนะครับ เราไปดูความเปลี่ยนแปลงที่โดมนะ ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะบ่ได้เข้าโดนด้วยกันละหลังจากนี้ก็จนถึงวันที่ จากวันที่ 8 จนถึงวันที่ 20 นะครับ งานเรายาวเลย จนถึงวันที่ 20เฮาสิว่างมื้อหนึ่ง21 มีงาน 22 ว่างอีก1วันนะครับ ว่างควมกันพี่น้องพอได้พักผ่อนนะครับ วันนั้นเราก็จะขุดหลุมนะครับ ผมสิขุดหลุมเตรียมฝังเสานะครับ ก็คือเราเอาปูนลงเลยใช่ไหมหนูเมื่อนั้นไหมเขาขุดหลุมแล้วเขาเอาปูนเทราดหน้าไว้เห็นบ่น่าจะได้ เขาต้องราดรอเลย เพราะว่ากว่าสิฮอดมื้อเนาะฝนสิบ่ตกห่ำบ่ปะเพราะว่าข้อยก็อยากถ่ายคลิปตอนที่เขาเจ้าขุดให้หมู่เจ้ามันคือกัน อยากถ่ายคลิปอยากเก็บบรรยากาศทุกขั้นตอนในการสร้างนะครับ เพื่อว่าเป็นเอาไว้ให้เป็นยามมันนั่นแจ้งเตือนน่ะ เราก็จะได้ดู แบบว่า โอ้ เรากว่าจะมีวันนี้ได้สินะเขากว่าสิสู้มาได้เก็บหน้าเก็บหลังเก็บ ผสมกันกว่าจะได้มาขนาดนี้ มันไม่ง่ายจริงๆนะแล้วตัดภาพไปที่โดมเลย ไกลเป็นพิเศษตัดภาพมาที่โดมนะฮะ ทางเขาบ่าย 3แล้วป๊าดเขาขี่รถคักขี่รถเนี่ยวันนี้นะครับบ่าย 3แล้วมาถึงที่โดม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรถใครมาถึงนะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดอันนี้ใหม่ตัวนี้ แทบช็อก เขาเอิ้นหยัง เขาลาดปูนใหม่บ่ เทพื้นใหม่นะครับ สุดยอด อนาคตก็ตรงนี้น่าจะสร้างเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง สร้างเป็นเฮือน เป็นโดม เป็นอะไรนะ บ่ซั้นก็เป็นหม่องจอดรถไปเลย นี่คืออาณาจักรสาวน้อยนะครับ มิดซีรีพี่น้องเอ้ย รถอิหยัง ตอนนี้ก็คือมิดซีรีนะ เพราะว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็อยู่กรุงเทพฯครับตอนนี้ เอารถครัวมาฮอดแล้วติ ป๊าด คือเก่งนะวะ รถครัวโคตรเจ๋งอะ พ่อใหญ่แหลมเดินมา โอ้ พ่อใหญ่แหลมคือมาฮอดก่อนหมู่แต่ว่า ป๊าด ขี่รถเก่งแท้ คือขี่รถเก่งแท้วะ ป๊าด จวดขนาดเนาะ มาฮอดโดมก่อนหมู่เลยรถครัว แม่จังบักสังเลยวะ เข้าห้องน้ำบ่ ฮะ เข้าห้องน้ำอยู่ พัสดุบ่ โอเค ไปเอาพัสดุ มา ครัวมาคันแรกนะ พ่อกรรชัยคันแรก ก็จึงเป็นครัว มันขาข่อยจังเลยบ่พี่น้อง นี่ที่บ้านใหญ่ก็ซอน่าจะไปอยู่ที่ขอนแก่น เฮือนหลังนี้ก็อยู่แต่แม่อิหยังก็ ขอบคุณทุกใจครับพี่น้องครับ พ้อคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ โอ้ย